ประชาธิปไตยเดี๋ยวเราไปดูขบวนของอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์นะครับ
อืม
ซึ่งตอนนี้อยู่ที่พื้นที่มอเตอร์เวย์นะครับบนทางด่วนมอเตอร์เวย์เดี๋ยวเราไปติดตามจากผู้สื่อข่าวของเราคุณอุษาวดีกมลนะครับไปเชิญเชิญไปติดตามเลยครับ
มอเตอร์เวย์ อืม ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเอเชียอัปเดตพาคุณผู้ชมนะคะมาเกาะติดการเคลื่อนพลคนประชาธิปไตยนะคะที่จะเคลื่อนพลไปที่เขาตะโลพัทยานะคะตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสามมอเตอร์เวย์นะคะและเราก็อยู่กับอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกับอาจารย์กันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ เป็นยังไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศเห็นพี่น้องประชาชนมารวมพลกันมากมายเลยอาจารย์มีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็ดีใจแล้วก็คิดว่ามากันคับคั่ง แล้วพอดีฝนฟ้าชุ่มฉ่ำก็เข้าใจว่ามาถ้าถ้าถ้ารวมเท่าที่อาจารย์สังเกตรวมทั้งมีขบวนแท็กซี่ด้วยนะคะก็ต้องนับว่าเป็นหลายพันแต่ว่าจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่รวมพลอของคน
ค่ะ อืม โอ
เป็นพันก้ว่าคันแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ยังมีแท็กซี่ก็ประมาณร่วมพันคันนะคะ
ค่ะ
เพราะนั้นก็คิดว่าเที่ยวนี้มาก มากอาอาจจะเป็นเพราะศาลรัฐธรรมนูญช่วยเรียกพล
ใช่ไหมคะ
นะ ก็เลยคนก็เลยยิ่งมามากขึ้น
ค่ะ
นะแต่ว่าก็เป็นห่วงนิดนึงคือบรรยากาศมันชุ่มฉ่ำแต่คิดว่าคงไม่เป็นไรก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทางบ้านว่ามาด้วยกันเถอะเพราะว่าช่วงนี้เป็นเวลาประวัติศาสตร์ เนื่องจากศาลรัฐธรรมนูญท่านได้ทำมาตรฐานของท่านเอาไว้เพราะฉะนั้นคนไทยนี่ก็ต้องมาช่วยกัน พูดถึงมาตรฐานที่ศาลรัฐธรรมนูญทำเอาไว้เมื่อวานนี้
ค่ะ อืม
บางคนก็บอกว่า ประชาธิปไตยตายแล้วนะ บางคนก็บอกว่าฌาปนกิจไปแล้วเมื่อวานนี้หรืออะไรก็ตาม เราก็มาพบปะกันจะได้มาปรึกษาหารือกันว่าหลังจากนี้เราจะทำอะไรต่อไปเพราะนั้นมากันมากหน่อยเพื่อที่จะบอกศาลรัฐธรรมนูญว่าเราคิดยังไง
ค่ะ อืม
นะก็อยากเชิญชวนพี่น้องให้มานะเพราะว่าตอนนี้กรุงเทพคนกรุงเทพก็มากันเยอะมาก
ค่ะ อืมค่ะแล้วอาจารย์ธิดาได้มีการพูดคุยกับพี่น้องประชาชนที่มาถึงจุดนี้แล้วหรือยังคะว่ามีความรู้สึกยังไงตื่นเต้นไหมที่จะได้ไปเจอกันที่เวทีที่เขาตะโลอะค่ะ
ส่วนใหญ่มาถ่ายรูปกันนะเพราะว่าคือแม้ว่าอาจารย์จะเป็นคนที่ลงพื้นที่เยอะก็จริง
ค่ะ
แล้วก็ออกตามเวทีเยอะก็จริงแต่ว่าพี่น้องจำนวนมากนี่เขาบอกไม่เคยเห็นตัวจริง
อ๋อ
ก็ไม่เคยเห็นตัวเป็นๆเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่ก็พอมาเจอกันก็ถ่ายรูปกัน
ค่ะ อืมค่ะล่าสุดเนี่ยอาจารย์คราวที่แล้วที่อยุธยาเนี่ยอาจารย์เพิ่งจะได้มอบตำแหน่งประธานนปชให้กับคุณจตุพรพรหมพันธ์ตรงนี้อยากให้อาจารย์พูดถึงความรู้สึกสักนิดนึงว่ามีความรู้สึกยังไงบ้างอะค่ะ
ก็มันเป็นถึงเวลาเพราะว่าหนึ่งมันครบวาระ
ค่ะ
อาจารย์ก็เป็นมาสามปีเศษแล้ว
อืมค่ะ
แล้วก็จริงๆได้พูดคุยกันว่าคุณจตุพรเนี่ยในที่ประชุมใหญ่ก็คุยกันว่าก็ควรที่จะ เมื่อเมื่อครบวาระเนี่ยถ้าพร้อมเนี่ยก็น่าจะรับงานต่อ แต่ว่าพูดถึงงานมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่า เรามี โครงสร้างมีภาระหน้าที่ในการทำงานเยอะและอย่าลืมว่าตอนช่วงที่อาจารย์เป็นน่ะคุณจตุพรหรือว่าณัฐวุฒิก็ยังอยู่และไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแต่ก็ทำงานด้วยกันปรึกษาหารือกันตลอด
ค่ะ อืม ค่ะอาจารย์
เพราะนั้นก็ไม่ไม่ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนโดยเฉพาะอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้ยึดถือเรื่องตำแหน่งเลย
อืม ค่ะ
คือทำงาน ตลอดเวลามีตำแหน่งหรือไม่มีมีตำแหน่งก็ก็งั้นแหละ
<laughs>
เพียงแต่มารู้สึกแปลกใจว่าพอมอบให้จตุพรทำไมมันระเบิดเถิดเทิง
อื
นะมีการยิงมีอะไรต่อมีอะไรมาก
ม ค่ะ
อาจารย์ธิดาก็ไม่ได้รู้สึกว่า ตอนตัวเองเป็นนะว่าประธานนปชมันจะ ใหญ่โตอะไรมากมายเพราะว่าเราเป็นคนทำงาน
ค่ะ
เราเป็นคนทำงานความสำคัญก็คือว่า ผนึกกำลัง พี่น้องแล้วยกระดับ คนเสื้อแดงยกระดับนปช
ค่ะ
ให้ทั้งคุณภาพและปริมาณและบอกได้เลยว่าสามปีกว่าที่ทำมาเนี่ย ที่มีคนบอกว่าคนเสื้อแดงหรือนปชถอยนั้นเนี่ยไม่จริงเราจะเห็นได้เลยว่าในการนัดหมายการชุมนุมแต่ละครั้งเนี่ยมันเป็นไปตามตัวเลขเลย
ค่ะ
แล้วที่สำคัญก็คือมากกว่าเดิมด้วย
ค่ะ
แล้วคุณภาพคนเสื้อแดงเนี่ยมันคับแก้วมากขึ้นทุกวันทุกวันเพราะนั้นใครบอกว่านปชถอยคนเสื้อแดงถอย
ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวในเชิงรุกในเชิงประท้วงแต่ว่าการเคลื่อนไหวภายในเพื่อสร้างความแข็งแกร่งเนี่ยเราไม่ได้หยุดเลยเพราะนั้นนี่คือของจริง
ค่ะ อืม
นปชอย่าอย่าคิดว่ามันอ่าเบาลงหรือน้อยลงก็เราไม่ได้เคลื่อนไหวแต่เราไม่ได้ไม่ได้เคลื่อนไหวในเชิงประท้วง
ค่ะ ค่ะ
แต่เคลื่อนไหวในเชิงอ่ายกระดับ
อืม
อ่า มีความพอใจในคุณภาพและปริมาณมากเลย
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วเป้าหมายที่แท้จริงของเราในการที่เราจะเคลื่อนไหวเนี่ย เพื่อที่จะเอ่อแสดงสัญลักษณ์อะไรบางอย่างคะอาจารย์
ตอนนี้เหรอ ตอนนี้มันวิกฤตแล้ว
อืม
ตอนนี้ฝั่งอำมาตย์เนี่ยต้องการแตกหัก ไม่สามารถที่จะยอมให้ประชาธิปไตยและระบบการเลือกตั้งขับเคลื่อนไปได้
ค่ะ
เพราะว่าถ้าปล่อยให้ขับเคลื่อนนั่นหมายถึงอวสานของระบอบอำมาตย์เพราะนั้นเขาก็สู้แบบ สู้แบบไม่เอาหน้าอินหน้าพรหมเลยไม่อายใครเลยจะ
ค่ะ
ใช้ทุกใช้ทุกอย่าง
กลเม็ดทุกกลเม็ดเลยค่ะ
ใช้ทุกกลเม็ดใช้องค์กรอิสระใช้ตุลาการรัฐธรรมนูญใช้ทุกอย่างแล้วในที่สุดอาจจะใช้ทหารก็ได้เพราะนั้นคนเสื้อแดงต้องเตรียมพร้อมในสถานการณ์นี้แต่ถามว่าคนเสื้อแดงจะยอมไหมอาจารย์เชื่อว่าไม่ยอม
อืม
เพียงแต่ว่าเราจะมีกระบวนในการที่จะต่อสู้ ในแต่ละสถานการณ์แบบใดแบบหนึ่งเท่านั้นเอง
ค่ะ
ต้องบอกคนเสื้อแดงว่าไม่มีช่วงเวลาไหน สำหรับประชาชนที่ดีกว่านี้แล้วในการต่อสู้ เพราะนั้นยังไงก็ต้องสู้
ค่ะ อืมเอาละค่ะถ้าอย่างนั้นแสดงว่าวันนี้เราจะต้องเคลื่อนพลไปต่อสู้กับความอยุติธรรมใช่ไหมคะอาจารย์
มาให้มากที่สุด
ค่ะอ่าอยากอยากให้อาจารย์เชิญชวนพี่น้องประชาชนออกมากันอีกครั้งค่ะ
ก็เนื่องจากมันเป็นช่วงเวลาประวัติศาสตร์ของประชาชนในการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยที่ดีที่สุดอีกครั้งหนึ่งและเป็นครั้งที่ระบอบอำมาตย์ต้องการแตกหัก สำหรับวันนี้ก็เป็นการรวมพลที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ และเป็นเวลาที่หลังจากมีการตัดสินวันเดียว
ค่ะ
ดังนั้นก็เชิญชวนพี่น้องให้มา มากันให้มากสักหน่อยแม้ว่าจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาเพื่อให้ ศาลรัฐธรรมนูญและระบอบอำมาตย์ได้เห็นว่าความจริงเราเป็นเพียงส่วนหนึ่งของตัวแทนคนยี่สิบล้านคนที่ออกมาออกเสียงเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นมาให้เข้มแข็งมาให้หนักแน่นมาให้มากสักหน่อยค่ะ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์มากนะคะที่มาพูดคุยกับเราในวันนี้แล้วพี่น้องชาวเสื้อแดงพร้อมที่จะเคลื่อนพลกันไปหรือยังคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวตอนนี้นะคะเรากลับไปยังสถานีก่อนค่ะ